มาอ่ะวันนี้มาปักเบ็ด ที่เก่าเนี่ยที่เดิมอะแต่คนละฝั่ง ดูสิว่าจะเป็นยังไง จะมานไหม ไปครับ รอชม เดินปะไอ้ปักแล้วเดินกลับมา มีปลากินนะครับ เป็นไง โอ้โหตัว <laughs> ดูตัว เก็บก่อนปลาตัวแรกเก็บไปก่อนเดี๋ยวค่อยปล่อย ปักเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เดินกลับ ใส่แค่ สี่สิบห้าสิบหลังเองนะครับ ไม่ได้ใส่เยอะ ผมจะเลือกใส่เฉพาะน้ำที่สุดนะครับนี่น้ำน้ำประหยัดตรงนู้น อันนี้น้ำก็สุดแต่เนี่ย เป็นคะนาหมดเลย แล้วผมลองเลือกใส่อย่างนี้ นี่ก็เป็นข้าวที่เกี่ยวไปแล้วไปครับเดี๋ยวรอชมกันว่ามันจะมีตัวไหม ไปฝากติดตามด้วยเด้อ นี่ครับเดินกลับมา มีปลากินแล้ว นี่ดึงยวบยวบ อืม นี่นะครับ รูปปลาเกลือไปเดี๋ยวปลดก่อน
ใต้นี้ทั้งนั้นเราก็ว่าปะ
อืมไหนยกดิยกดิ เออเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
วิธีวิธีเสียนวิธีเสียน
สวัสดีครับพามายามปลารอบแรกเวลาทุ่มครึ่ง ฮะ อุ้ยทำไมอุ้ย อุ้ย อันนี้ ติดไหมเนี่ย หลังนี้ไม่ติด แต่หลังนี้ติด นี่นะครับ ตัวปลา ยิ่งปักยิ่งน้อยไปเดี๋ยวเก็บก่อน ไปครับใส่เหยื่อไปละ ไปกันต่อไปกันต่อ หลังนี้ก็เขียดตาย ไป ใส่เหยื่อไปก่อน มาครับ อ๋อหลังนี้ติด โอ้ยแต่ดูตัวปลาสิเนี่ย อืม อืม แป๊บเดี๋ยวเก็บก่อน มันได้ยินปลากินเบ็ดเดินมา โอ้มีจริง โอ้ยตัว <laughs> ตัวปลา ไปเดี๋ยวเก็บก่อน เดินกลับมา หลังนี้มีกิน ติดไหม ปู โอ้ ไปเก็บก่อน นั่งกินเหล้าอยู่ดีๆได้ยินเสียงปลาติด ไง ยังอยู่ไหม อุ้ยยังอยู่ยังอยู่อุ้ยอุ้ย พอได้อยู่ อืมอืม มา เดี๋ยวเก็บก่อน พามายามเบ็ดรอบสอง หลังแรก มีดึงเลยนะครับ อือหือแต่ตัวปลา <laughs> นี่ตัวปลา ทำไมมันเหมือนปลากังแท้ไปเดี๋ยวเก็บก่อน มาครับเหมือนอะไรโอ้ยมีติดมีติดมีติด ตัวใหญ่ไหมทำไมมันดึงแรงจริง อุ้ยตัวสวย อึ๊บอืม อุ้ย นี่นะครับอ้วนตุ๊บ แป๊บตัวสวยไปเดี๋ยวผมจัดการก่อน มาหลังนี้ก็ติด แต่ดูตัวโอ้โห น้อยจัด <laughs> ไปเดี๋ยวเก็บก่อน มาหลังนี้ทำไมมันงอโก่งขนาดนี้ ติดไหม ติดไหม โอ้ไม่ติด น่าจะเป็นปูกินนะครับไปเดี๋ยว เดี๋ยวเป็นเขียนไว้ ครับหลังนี้ เหมือนมีดิ้น ไหนดูตัวดิโอ้โหตัว หลุดไหม หลุดก็หลุดไป ไม่หลุดด้วย <laughs> โอ้มันกินลึก ไปครับเดี๋ยวปลดก่อน ไปครับพามายามปลารอบสาม ติดไม่ติดก็ไม่รู้ ไปถ่ายไปไหนวะ ฮะ เดี๋ยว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  มีดึงมีดึงมีดึง โอ้ย พัน อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวสวยนะครับ อืม อุ้ย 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 สวยนะตัวสวย อืม ไปเดี๋ยวปลดก่อน อุ้ย หลังนี้ก็มีติด อุ้ย ป่าดึกๆมาเริ่มตัวสวยนะครับอุ้ยเกิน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  อืม นี่ครับตัวเริ่มสวยไปเดี๋ยวปลดก่อน หลังนี้อุ้ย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  หลังนี้มีดึงแล้ว อืม ปึ๊กนี่ ตัวสวยๆนะครับดึกๆมา ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่ทุ่มกว่า เอ๊ะไม่ใช่ดิ เที่ยงคืนกว่า <laughs> ไปได้เก็บก่อน หลังนี้ติด ช่องน้ำไหล ช่องน้ำไหล ติดไหมเนี่ยเอาติด เอาขึ้นมาข้างบนอุ้ยจะหลุดแล้ว นี่ ไปครับตัวสวยเด็กปลดก่อน ครับเดินยามมา หลังนี้กินอุ้ยอุ้ยตัวสวยตัวสวย อุ้ย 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 นี่ครับรอบดึกปลาตัวสวยนะครับนี่ ไปครับเดี๋ยวปลดก่อน หลังนี้ไม่ติดนะครับ ไปชมกันต่อ หลังนี้ถ้าไม่ ดึงอย่างนี้ โอ้ยติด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  โอ้ยตัวสวย บึกอืม นี่นะครับปลารอบดึกมีแต่ตัวสวยๆนะครับนี่ อู้ ไปเดี๋ยวเก็บก่อน ตัวสวยแล้ว หลังนี้มีดิ้นนะครับ พันอุ้ย ตัวสวยอุ้ยตัวสวยตัวสวยเดี๋ยวนะ อืม ตัวพอได้นะครับไปเดี๋ยวเก็บก่อน มาครับหลังนี้ก็มันจะติด โอ้ยแทบหลุดแล้ว อืม นี่นะครับตัวสวย อืม ไปเดี๋ยวปลดก่อน มาครับหลังสุดท้ายเลาะรถ มีตัวดึงอืม มา มา อึ๊บ นี่ ตัวสวยนะครับ เนี่ยรถอยู่นี่เนี่ย นั่งกินเหล้าอยู่ตรงนี้นี่ มาเดี๋ยวเก็บก่อน
ใหญ่นะตัวเนี้ย
นะครับรอบสาม
แต่มันอันนั้นมันจริงๆเนาะ
พอได้รอบนี้มีแต่ปลาตัวสวยๆนะครับ มาพามายามปลา รอบที่สี่ แต่ไม่ตอนนี้ก็เวลาตีสี่ละ หลังนี้มีกินอืม อืม ตัว ไปเดี๋ยวเก็บก่อนฝนก็ตกนะครับ มาหลังนี้มีมีดิ้นมีดิ้น โอ้ย ตัวสวยตัวสวย เดี๋ยว พันครับ อืม นี่ครับตัวสวยนะครับ อุ้ย ไปเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวหลุด ไปครับ หลังนี้ติดเห็นแล้วนี่ ไปเดี๋ยวเก็บก่อน ตัวนิดเดียวเอง นะครับหลังนี้ติด อืมกบโดด อืม อืม นี่ครับตัว ไปเดี๋ยวเก็บก่อน หลังนี้คันเออคันเบ็ดผมหายนะครับ นี่ ผมจะปักไว้ตรงข้ามกันอะ หาย ผมว่าผมปักแน่นนะ ที่บอกโอ้ย อุ้ยมีน้ำหนักด้วย ไปเดี๋ยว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 แป๊บนึง เดี๋ยวบอกว่าเป็นปลาไหลอะ อุ้ย หนักด้วยนะครับ เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย ไม่รู้ ปลาไหลใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยว หืม หืม อุ้ยเดี๋ยว นี่ ผมว่าแล้วมันต้องมีปลาไหลใหญ่อะ นี่นะครับโอ้ย อืม ปลาใหญ่ เรียบร้อย เกินเบ็ดด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวจัดการก่อน นะครับสวัสดีตอนเช้าโอ้ย พอดีตื่นสายนะครับเอเมื่อคืนฝนตก รีบเอารถกลับบ้านแล้วก็ไม่เก็บเบ็ดตอนเช้าเอา ไปครับดูที่จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดูเฉพาะหลังที่ติดนะครับ ถ้าไม่ติดก็นั่นแหละ ไปครับ ชมกัน นะครับหลังหน้ามีดึง นี่ ไปเดี๋ยวเก็บก่อน มาครับตอนเช้ามีอีกตัวนึง นี่ ไปครับได้เก็บก่อน ตอนเช้าไม่ค่อยหมาดเลยนะครับ แต่ปลาตัวสวยละ มีติดครับนี่ <laughs> เกินด้วย ไปได้เก็บก่อน หลังนี้ก็ติดนะครับ น่าจะตัวมีไส้ด้วย อืม อุ้ย นี่ครับ ไส้สวยไปเดี๋ยวเก็บก่อน ทางนี้ก็ติดอีกนะครับ อืม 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 นี่ ตัวสวยนะครับ อ่าไปครับเดี๋ยวผมเก็บก่อน